วิธีการง่ายๆที่คุณสามารถประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองและมีรายได้อย่างเหลือเฟือ วิธีการที่ 1 จงให้เกียรติงานของคุณที่คุณทำอยู่ตรงหน้า ด้วยการลงมือทำด้วยความรัก ความสุข วิธีการที่ 2 จงให้เกียรติบริษัทของคุณด้วยการทำงานเพื่อสร้างสรรค์ ให้บริษัทเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้า เมื่อบริษัทเจริญเติบโต คุณย่อมเจริญเติบโตก้าวหน้าด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการที่ 3 จงให้เกียรติเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของคุณ ด้วยการยินดีเต็มใจในงานที่ได้รับมอบหมาย และทำงานของคุณเพื่อที่จะสนับสนุนเจ้านายของคุณให้ประสบความสำเร็จ วิธีการที่ 4 จงให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทั้งหมดของคุณ คือบุคคลที่ทำให้สิ่งแวดล้อมในงานของคุณ ให้คุณมีความสุขในการทำงาน ซึ่งการให้เกียรติสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทั้งหมด นั่นคือภาพสะท้อนที่คุณกำลังให้เกียรติตัวคุณเอง เห็นคุณค่าตัวคุณเองเช่นเดียวกัน นี่คือวิธีการง่ายๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้าม กลับมาอยู่กับตรงหน้าของคุณในสิ่งที่คุณทำด้วยความรัก ด้วยความใส่ใจ ด้วยความละเอียด ด้วยความสุข ด้วยความสนุกสนาน งานที่คุณทำอยู่ก็จะสะท้อนกลับมาให้เกียรติตัวคุณเอง ด้วยการสร้างทำให้คุณเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้า มีรายได้ที่มั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย คุณทำอาชีพใดก็ตาม คุณทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ